สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ pukkard อีกแล้วนะคะ วันนี้ pukkard เอ่อไม่ได้มาเหอะอะไร วันนี้ pukkard จะมาทำรีวิวการย้อมผมนั่นเอง ซึ่งการทำรีวิวการย้อมผมอันนี้เป็นการรีวิวอันแรกที่ pukkard ทำ อาจจะมีการรีวิวการย้อมผมไปเรื่อยๆ เพราะว่า pukkard เป็นคนชอบย้อมผม แต่ว่าผมก็มีเสียบ้าง แต่ว่าก็บำรุงรักษา เอ่อ ก็ซึ่ง ว่า pukkard ใช้ยี่ห้ออะไร ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าคืออะไร แต่ดู ลักษณะสีผมที่ pukkard มีอยู่นะคะ ก็คือมันจะ โคนมันก็จะดำแล้ว ดำมาก ดำแล้วแหละ ก็ประมาณ สอง สาม สี่เซนได้ ก็ ซึ่ง สีผมเก่าก็ยังอยู่ อืม แต่ว่าโคนดำมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า pukkard ใช้ ของอะไร ซึ่งยี่ห้อนี้ pukkard ใช้มา นานแล้ว แล้วก็ดีติดใจด้วย เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยว่า pukkard ใช้ยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันก็คือยี่ห้อนี้เอง เป็นของ Schwarzkopf นะคะ เป็นรุ่นน้องบายที่ pukkard ใช้มา นานแล้วตั้งแต่ตอนเข้ามหาลัย ก็ย้อมตัวนี้มาตลอด ซึ่ง คือสีเขานี่ติดทน ติดทนแล้วก็ชัดสีชัดเจนมากแล้ว แต่ว่ามันแล้วแต่สภาพผมของคนแต่ละบุคคลนะคะ เพราะว่า pukkard เป็นคนสีผมติดผมค่อนข้างง่าย ขนาดสีผมดำเนี่ย ตอนแรกย้อมกลับไปดำแล้วนะ แต่ก็ใช้รุ่นน้องบายอันเนี้ย แต่เป็น ไม่ใช่สีที่ใช้นะคะ เป็นสีก่อนหน้านั้นเป็นสีเอ่อบลอนด์เบจ อ่อนพิเศษอันนั้น เพราะตอนนั้นผมมันดำมากก็ที่ให้ดูไปเมื่อกี้คือสภาพผมมันก็คือหลุดไป เพราะมันก็หลายเดือนแล้ว ก็คือตัวนี้นี่เองเป็นรุ่นน้องบายนะคะ เป็นสี เอ่อ บลอนด์เบจเช่นเดิม แต่ไม่ใช่บลอนด์เบจอ่อนพิเศษ นะคะ เพราะว่าผม pukkard เป็นคนติดค่อนข้างง่ายมากๆ ง่ายมากก็เลยเอาตัวนี้พอ เพราะว่าไม่อยากได้ที่มันแรงเกินไป สีที่มันจัดเกินไป ก็เป็นรุ่นนี้เลย น้องบายน่ารักเนาะ เห็นกันไหม <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้าง ก็แกะเลย ก็แกะออกมา อันแรกก็จะเป็น วิธีทำ ของเขานะคะ ก็จะเป็น developer นะคะ เป็นน้ำยาที่ผสม สีสองเบอร์สอง แล้วก็มีตัวนี้ น้องหวีที่หวีนี่เอง ซึ่งเวลาการย้อมผมของผักกาดคือผักกาดย้อมเอง ไม่เปลือง ก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นผสมกัน ของบอนเบรดนั่นเอง สีบอนเบรด ก็ผสมบีบเข้าไป บีบเข้าไปผสมกับตัวนี้ แล้วก็เขย่า แล้วก็จะมีเป็น น่าจะเป็น color treatment นะคะ เวลาทำผมสีผมเสร็จ อืม ใช่ เป็น color นี้ หมัก ก็จะสุดท้ายเลยก็คือเป็นถุง ถุงมือ คือถุงอยู่ในนี้ คือเขาให้มา ก็ก่อนอื่นที่เราจะลงมือ ย้อม เราก็ต้อง ทำความสะอาดเส้นผมเสียก่อน ก็คือการสระผม ล้างผมก่อนนั่นเอง โอเค เดี๋ยวผักกาดขอตัวไปล้างผม แล้วก็เดี๋ยวมา ทำเป็น ย้อมเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวรอผมหมาดๆแล้วก็มาย้อมเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่ผักกาดล้างผมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มันแห้งแล้วด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ก็คืออันนี้ผักกาดผสมแล้ว รวมกันแล้วก็อาจจะออกมาเป็นสีแบบนี้ ยังเห็นไม่ค่อยชัดมาก เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัวตรงนี้เป็นหวีนะคะ ก็ส่วนอันนี้เป็น color treatment ก็คือเราหลังจากที่เรา ย้อมผมเสร็จ แล้วก็ล้างผมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเหมือนเป็น treatment นะคะ treatment แล้วก็ล้างออก โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ก็เนื่องจากผมแห้งแล้วเนาะ แล้วก็ล้างแล้ว แล้วก็ผักกาดก็เปลี่ยนเสื้อแล้วด้วย ก็เดี๋ยวมาแบ่งกันเลย ก็ผักกาดจะ แบ่งเป็นเล็กๆก่อน อย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ย ก็ม้วนขึ้นไปเลย ก็เอากิฟ อันนี้ ก็เดี๋ยวมันจะเริ่มค่อยๆเปลี่ยนสีไป ก็ใส่ถุงมือเลย ถุงมือ ก็ใส่ถุงมือเรียบร้อย ผมก็แบ่งตามตามเราถนัดนะคะ ก็เราก็จะย้อมช่วงนี้ก่อน ก็จะย้อมเลย ก็เปลี่ยนหัวเป็นหัวอย่างนี้ หัวหวี แล้วเราก็ชโลมเลย ก็ย้อมไม่ทั่ว เซกชันนี้เลยค่ะ ก็ผักกาดก็ย้อมเสร็จแล้ว หมดแล้ว ทั่วหัวเลย ย้อมเสร็จแล้วทั่วหัว น้ำยาก็หมด ยังเหลืออยู่นิดนึง ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ สามสิบ นาทีแล้วกันนะคะ เดี๋ยวก็มาล้างออกกัน โอเคค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ ก็เหมือนเดิม ก็คือหลังจากที่ผักกาดล้างผมแล้วนะคะ สีผมก็จะออกมาประมาณนี้ ซึ่งมองในกล้องมันก็อาจจะมีไม่ค่อยชัดบ้าง แต่คือมันทั่ว ทั่วเส้นผมนะคะ เนี่ย คือมันก็จะไม่ดำแล้วเหมือนตอนนั้น ก็ทั่วเลย ออกมาคือผักกาดพอใจนะ เพราะว่าตอนแรกโคนมันดำมากเลยอะ ประมาณนี้ได้มั้ง โคนดำมาก แต่ตอนนี้โคนไม่ดำแล้วนะคะ ก็นี่ โคนก็ไม่ดำแล้วด้วย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าสีมันก็ติดทนอะ ผักกาดเป็นคนสีผมติดค่อนข้างง่ายมาก ก็ออกมาประมาณนี้ นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจยาย้อมผมยี่ห้อชวาคอมนะคะ ก็ช่วงนี้ก็มี เอ่อ เขาก็ราคาก็ไม่แพงมาก เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ตามทั่วไป ก็ยังไงวันนี้ผักกาดก็ขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย